ส่วนหนึ่งแล้วนะครับ รอบเครื่องประมาณพันสองนะครับเพราะฉะนั้นจะกินน้ำมันไม่เยอะ ใช้ให้อยู่นะนะครับ นะครับใช้แรงงานใช้รถนะครับ เรา นะครับจากรถแทรกเตอร์รถไม่เกิดครับลงมือก็ทำเองได้นะครับใช้แรงงานแค่คนเดียว โอเค โหลดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัดให้ฝามันชนกัน นะครับพอฝาชนกันปุ๊บนะครับท่อนอ้อยนะครับจะลงมาแบ่งสองฝั่ง นะครับอ่าเป็นระยะนี้นะครับ นะครับเป็นระยะนี้นะครับโดยการลงของท่อนพันธุ์นะครับจะเป็นในแนวตรงนะครับอ่าเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับด้วยการบังคับนะครับของลูกยาง นะครับปั่นนะครับปั่นท่อนอ้อยลงมานะครับลงตรงลูกยางนะครับลูกยางจะบังคับให้ท่อนอ้อยอยู่ในแนวนอนนะครับไม่อยู่แนวขวาง นะครับการลงของท่อนพันธุ์นะครับเยอะน้อยนะครับขึ้นอยู่กับความเร็วรถนะครับรอบเครื่องนะครับอยู่ที่พันห้าพันหก นะครับความเร็วของ พี ที โอ มันคงที่ นะครับเพราะการลงมันจะสม่ำเสมออยู่แล้วนะครับขึ้นอยู่กับการวิ่งความเร็วของรถนะครับ อ่า ถ้ารุ่นอื่นหมายถึงรถแทรกเตอร์ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นเก้าห้าก็เหมือนกันครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ วันนี้ก็พามาดู การสาธิตเครื่องปลูกอ้อยท่อนนะครับ ก็จัดขึ้นโดยโรงงานน้ำตาลคอนบุรีนะครับ แต่ว่าสถานที่จัดอยู่ที่อำเภอสีคิ้วนะครับ แถวอ่า เขาใหญ่เที่ยงนะครับ เนี่ยครับภูเขานะครับ บรรยากาศสวยดีครับ ก็มีผู้ร่วมงานหลายคนนะครับ มี ผู้แทนจำหน่ายก็หลายเจ้านะครับ ก็มีของกัสเนอร์ของนครสวรรค์สตีลนะครับเนี่ย ของคูโบต้านะครับ ก็ตอนนี้ใช้ เอ็ม หนึ่งร้อยแปด นะครับ ติดกับเครื่องปลูกอ้อยท่อนนะครับ อันนี้ก็แปลงก็ค่อนข้างโหดนะครับหญ้าเยอะแล้วก็ลอยเป็นแปลงของปลูกข้าวโพดอยู่แล้วนะครับ อ่า นี่ก็ให้ดูนะครับ การปลูกอ้อยท่อนเนาะ อันนี้ใช้แทรกเตอร์ เอ็ม หนึ่งร้อยแปด นะครับของคูโบต้านะครับกับเครื่องปลูกอ้อยท่อนนะครับ เป็นเครื่องปลูกไซส์เล็กนะครับ ใส่พันธุ์อ้อยได้ประมาณครั้งละหนึ่งตันนะครับ นี่นะครับ ตัวเครื่องปลูกเองก็จะมีตัวดีดท่อนพันธุ์ข้างหลังนะครับนู่นนะครับ ถ้าท่อนพันธุ์เยอะก็จะตัวดีดตบลงนะครับ นี่นะครับ ครับ นี่เดี๋ยวให้ดูยาวๆไปเลยนะครับ ก็ตัวเครื่องปลูกเองสามารถปรับได้ทั้งร่องคู่ร่องเดี่ยวนะครับ ใช้แรงแต่ เก้าสิบห้า แรงขึ้นไปนะครับ พันอ้อยก็อยู่ประมาณตันห้านะครับ เพราะว่าพันอ้อยนั้นใช้รถตัดมานะครับ ก็ค่อนข้างเสียหายนะครับ ก็ให้ลงไว้เยอะจะดีกว่านะครับ แต่ว่าเครื่องปลูกอ้อยท่อนเองก็สามารถลด ลดแรงงานได้